อาจารย์เอิงค่ะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาการจัดการธุรกิจการบินนะคะ การทำงานที่ผ่านมาอาจารย์ทำงานอยู่ในสายอาชีพของลูกเรือหรือว่า Cabin Crew มาโดยตลอดค่ะ คุณแม่ของอาจารย์นะคะ ก็เป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษค่ะ อาจารย์ก็เลยซึมซับวิธีการเรียนการสอน แล้วก็การถ่ายทอดมาตั้งแต่เด็ก มีความฝันที่อยากจะเป็นคุณครูเหมือนกับคุณแม่ค่ะ พอได้โอกาสที่จะมาเป็นอาจารย์ที่ PIM นะคะ อาจารย์ก็เลยตัดสินใจ say yes ทันทีเลยค่ะ บุคลิกภาพเป็นเรื่องที่อยากให้เน้นนะคะ แม้แต่จุดเล็กๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับบุคลิกภาพหรือว่าการวางตัวนะคะ ซึ่งเมื่อได้เข้าไปทำงานอยู่ในสายการบินแล้วนะคะ เราคือตัวแทนที่จะ represent องค์กรนั้นๆ ค่ะ จึงนำประสบการณ์ดีๆ เหล่านั้นนะคะ มาส่งต่อให้กับนักศึกษา แล้วก็ปรับใช้ตั้งแต่ในคลาสของอาจารย์ค่ะ รายวิชาที่อาจารย์สอนนะคะ ก็เป็นวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งในคลาสของอาจารย์นะคะ ก็ได้ใช้เกมมาช่วยในการเรียนการสอนค่ะทำให้ผู้เรียนเนี่ยกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ฝึกพูดภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการบินค่ะ รู้สึกว่าความเป็นครูกับอาจารย์มหาวิทยาลัยทั่ว ๆ ไปมีความแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าที่ PIM เนี่ยมีความเป็นครูมาก ๆ เลยค่ะ ในมุมมองของอาจารย์เองนะคะ เราจะใส่ใจกับนักศึกษาอย่างเป็นพิเศษค่ะ เปรียบเสมือนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ สามารถพูดคุยกันได้ค่ะ จะคุยจะถามในกลุ่มไลน์ห้องว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เด็กๆก็จะแชร์กันค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ เราก็จะช่วยกันแก้ปัญหาค่ะ และอาจารย์ก็จะแนะนำให้นักศึกษาได้เรียนรู้นะคะ เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวความสุขตลอด 4 ปีที่ PIM ให้มากที่สุดค่ะ